iPad pro สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ กระจกแตกอย่างเดียวจอยังใช้งานได้ปกติ แตกแบบนี้สามารถเปลี่ยนแค่กระจกได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกชุดค่ะ ราคาประหยัดแถมได้จอแท้จอเดิม สีสดทัชสกรีนลื่นเหมือนเดิมค่ะ ทางร้านใช้เวลาทำไม่นาน คุณลูกค้าสามารถรอรับได้เลยนะคะ มาดูวิธีการซ่อมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกลอกกระจกจอออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็เช็ดกาวทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อย ตอนนี้ช่างกำลังทำความสะอาดกาวที่หน้าจอค่ะ กาวที่หน้าจอต้องเช็ดออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้วางกระจกจอค่ะ จอคุณลูกค้าจะได้สวยเหมือนใหม่ค่ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็มาวางกระจกใหม่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนวางกระจกก็สำคัญนะคะ ต้องวางกระจกกับจอให้ตรงกันค่ะ หลังจากนี้ก็นำเข้าเครื่องอัดจอ เสร็จแล้วนำเข้าเครื่องอบไล่ฟองอากาศค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังนำจอเข้าเครื่องอบเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ใช้เวลาอบจอไม่นาน เสร็จแล้วก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งงานลอกจอ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ